มิลินทปัญหา ฉบับวัดท่าซุง ตอนที่ 35 ในตอนที่แล้วได้อ่านมาถึง เมนทกะปัญหา วรรคที่เจ็ดปัญหาที่ห้า ถามความมีชีวิตแห่งน้ำ เราก็มาฟังต่อกันค่ะ พระนาคเสนกล่าวต่อไปว่า ขอถวายพระพร ปัญหาที่มหาบพิตรได้ตรัสถามมาแล้ว ก็ได้แก้ถวายดีแล้วทั้งนั้น จึงขอถามมหาบพิตรว่า น้ำในภาชนะทั้งปวง เมื่อถูกร้อนก็ดังเหมือนกันทั้งนั้น หรือดังเป็นบางภาชนะ พระเจ้ามิลินตรัสว่า ไม่ดังเหมือนกันหมด ดังเป็นบางภาชนะพระผู้เป็นเจ้า ขอถวายพระพร ถ้าอย่างนั้นก็เป็นอันว่า มหาบพิตรได้ทิ้งความเห็นของพระองค์ กลับเข้าหาความเห็นของอาตมภาพแล้ว ว่าน้ำไม่มีชีวิตจิตใจ ขอถวายพระพร ถ้าน้ำในภาชนะทั้งปวง เมื่อถูกร้อนก็ดังเหมือนกันหมด คำกล่าวว่าน้ำมีชีวิตก็สมควร เพราะน้ำไม่ได้แยกออกไปเป็นสอง คือมีชีวิตก็มีไม่มีชีวิตก็มี ขอถวายพระพร ถ้าน้ำมีชีวิต เวลาฝูงช้างลงเล่นน้ำ ดูดน้ำเข้าไปทางงวง แล้วใส่เข้าไปในปาก ไหลเข้าไปในท้อง น้ำก็ต้องมีเสียงร้อง หรือเวลาสำเภาใหญ่ๆ บรรทุกเต็มไปด้วยสินค้า แล่นไปในมหาสมุทร น้ำที่ถูกสำเภาเบียดเสียด ก็ต้องมีเสียงร้อง หรือเวลาปลาใหญ่ๆ ตัวยาวตั้งหลายร้อยโยชน์ คือปลาติมิติมิงคละ ดำผุดดำว่ายอยู่ในน้ำมหาสมุทร ถ้าน้ำมีชีวิตก็ต้องร้อง เพราะเหตุน้ำไม่มีชีวิตจึงไม่ร้อง พระเจ้ามิลินตรัสยกย่องว่า สาธุพระนาคเสน ปัญหาอันถึงซึ่งการแสดง พระผู้เป็นเจ้าได้แจงออกไว้ ด้วยการแจงสมควรแล้วทั้งนั้น เปรียบเหมือนแก้วมณีที่มีค่ามาก เมื่อส่งไปถึงนายช่างผู้ฉลาด เขาก็ทำให้ดียิ่งขึ้น หรือแก้วมุกดาแก่นจันแดง อันน่าสรรเสริญฉะนั้น ปัญหาที่หก ถามถึงสิ่งที่ไม่มีในโลก พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสน ในโลกนี้ย่อมปรากฏมีพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวก พระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าประเทศราช เทวดา มนุษย์ ผู้มีทรัพย์ ผู้ไม่มีทรัพย์ ผู้ไปดี ผู้ไปไม่ดี เพศหญิง เพศชาย กรรมดี กรรมชั่ว ผลของกรรมดีกรรมชั่ว สัตว์ที่เกิดในฟองไข่ เกิดในท้องแม่ เกิดในเหงื่อใคร เกิดขึ้นเอง ไม่มีเท้าก็มี มีเพียงสองเท้า สี่เท้า หลายเท้าก็มี มีทั้งยักษ์ รากษส กุมภัณฑ์ อสูร ทานพ คนธรรพ์ เปรต ปีศาจ กินนร นาค ครุฑ ฤาษี วิชาธร ช้างม้า โคกระบือ อูฐลา แพะแกะ เนื้อ สุกร สิงห์ พยัคฆ์ เสือเหลือง หมี เสือดาว หมาใน สุนัขบ้าน สุนัขป่า นกต่างๆ ทองเงิน มุกดา มณี สัง ศิลา ประพาน แก้วแดง แก้วลาย แก้วไพฑูรย์ เพชร แก้วผลึก เหล็ก ทองแดง แร่เงิน แร่สำริด ผ้าป่าน ผ้าไหม ผ้าด้าย ป่านปอ ขนสัตว์ ข้าวไม่มีเปลือก ข้าวมีเปลือก ข้าวละมาน หญ้ากับแก้ ลูกเดือย หญ้าละมาน ถั่วเขียว ถั่วเหลือง งา ถั่วพลู ต้นไม้ที่มีรากหอม มีแก่นหอม มีกระพี้หอม มีเปลือกหอม มีใบหอม มีดอกหอม มีผลหอม มีข้อหอม หญ้า เครือไม้ กอไม้ ต้นไม้ดวงดาว ต้นไม้ใหญ่ แม่น้ำ ภูเขา ทะเล ปลา เต่า เป็นอันมาก สิ่งเหล่านี้มีปรากฏอยู่ในโลกทั้งนั้น สิ่งที่ไม่มีในโลก ถ้ามีอยู่ ขอจงบอกให้แก่โยมด้วย พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร สิ่งที่ไม่มีในโลกมีอยู่สามประการ คือหนึ่ง สิ่งที่มีเจตนา หรือไม่มีเจตนาก็ตาม จะไม่แก่ไม่ตาย ไม่มีในโลก สอง ความเที่ยงแห่งสังขารทั้งหลายไม่มี สาม เมื่อว่าตามปรมัตถ์แล้ว คำว่าสัตว์บุคคลไม่มี รวมเป็นของไม่มีอยู่ในโลกสามอย่างนี้แหละ มหาบพิตร พระเจ้ามิลินตรัสว่า สาธุพระนาคเสน ปัญหาข้อนี้พระผู้เป็นเจ้ากล่าวแก้ถูกต้องดีแล้ว ปัญหาที่เจ็ด ถามถึงความเผลอสติของพระอรหันต์ ข้าแต่พระนาคเสน ความเผลอสติของพระอรหันต์มีอยู่หรือ พระนาคเสนทูลว่า ขอถวายพระพร ไม่มี พระเจ้ามิลินตรัสว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระอรหันต์ต้องอาบัติบ้างหรือไม่ ขอถวายพระพร ต้อง ต้องเพราะวัตถุอะไร ขอถวายพระพร ต้องด้วยสำคัญผิด คือเวลาวิกาล เข้าใจว่าเป็นการก็มี ห้ามการรับประเคนแล้ว เข้าใจว่าไม่ได้ห้ามก็มี อาหารที่ไม่เป็นเดนภิกษุไข้ เข้าใจว่าเป็นเดนภิกษุไข้ก็มี พระเจ้ามิลินตรัสว่า ข้าแต่พระนาคเสน ภิกษุย่อมต้องอาบัติด้วยอาการสอง คือด้วยความไม่เอื้อเฟื้อหนึ่ง ด้วยความไม่รู้หนึ่ง พระอรหันต์ต้องอาบัติด้วยความไม่เอื้อเฟื้อมีอยู่หรือ ไม่มีเลยมหาบพิตร ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ถ้าพระอรหันต์ยังต้องอาบัติอยู่ แต่ความไม่เอื้อเฟื้อย่อมไม่มีแก่พระอรหันต์ ถ้าอย่างนั้น ความเผลอสติก็มีแก่พระอรหันต์น่ะสิ ไม่มีมหาบพิตร เป็นแต่พระอรหันต์ยังต้องอาบัติอยู่ ถ้าอย่างนั้นขอพระผู้เป็นเจ้า จงให้โยมเข้าใจในข้อนี้ว่าเป็นเพราะอะไร ขอถวายพระพร ลักษณะแห่งโทษมีอยู่สองประการ คือเป็นโลกวัชชะหนึ่ง เป็นปัณณติวัชชะหนึ่ง ที่เป็นโลกวัชชะเป็นโทษทางโลกนั้นได้แก่ อกุศลกรรมบทสิบ ที่เป็นปัณณติวัชชะเป็นโทษทางพระวินัยนั้น ได้แก่สิกขาบทที่ทรงบัญญัติไว้สำหรับพระภิกษุสาวกทั้งหลาย อย่างวิกาลโภชนะสิกขาบท คือการฉันอาหารในเวลาวิกาล เป็นโทษในทางพระวินัย แต่ไม่เป็นโทษทางโลก หรือการทำให้ภูตคามเคลื่อนที่ คือการตัดต้นไม้ใบหญ้าเป็นต้น เป็นโทษทางพระวินัย แต่ไม่เป็นโทษทางโลก การว่ายน้ำเล่น เป็นโทษทางพระวินัย แต่ไม่เป็นโทษทางโลก สิ่งที่เป็นโทษทางพระวินัยนี้แหละ เรียกว่าปัณณติวัชชะ ส่วนที่เป็นโทษทางโลกนั้น พระอรหันต์ไม่ทำอย่างเด็ดขาด สิ่งที่เป็นโทษทางวินัย เมื่อยังไม่รู้ก็ทำ เพราะว่าการรู้สิ่งทั้งปวง ไม่ใช่วิสัยของพระอรหันต์ทั่วไป สิ่งที่พระอรหันต์ไม่รู้ก็มี เช่นนามและโคตรแห่งสตรีบุรุษ พระอรหันต์รู้ได้เฉพาะวิมุตติ คือการหลุดพ้นก็มี พระอรหันต์ขั้นอภิญญาหก ก็รู้เฉพาะในวิสัยแห่งตน สมเด็จพระสัพพัญญูเจ้าเท่านั้นจึงจะรู้หมด ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสว่า ถูกต้องพระนาคเสนปัญหาที่แปด ถามถึงความมีอยู่แห่งนิพพาน พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสน สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยกรรม สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเหตุ สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยฤดู มีปรากฏอยู่ในโลกแล้ว สิ่งใดที่ไม่เกิดด้วยกรรม ไม่เกิดด้วยเหตุ ไม่เกิดด้วยฤดู ขอพระผู้เป็นเจ้าจงบอกสิ่งนั้นแก่โยมพระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร สิ่งที่ไม่เกิดด้วยกรรม ไม่เกิดด้วยเหตุ ไม่เกิดด้วยฤดูนั้น มีอยู่สอง คืออากาศหนึ่ง นิพพานหนึ่ง ข้าแต่พระนาคเสน ขอพระผู้เป็นเจ้า จงอย่าลบล้างคำของพระพุทธเจ้า ไม่รู้ก็อย่าแก้ปัญหานี้ พระนาคเสนกราบทูลว่า ขอถวายพระพรเหตุใดอาตมภาพจึงว่าอย่างนี้ และเหตุใดมหาบพิตรจึงห้ามอาตมภาพอย่างนี้ พระเจ้ามิลินตรัสต่อไปว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เพราะไม่ควรกล่าวว่า อากาศไม่เกิดด้วยกรรม ไม่เกิดด้วยเหตุ ไม่เกิดด้วยฤดู สมเด็จพระบรมครูได้ทรงบอกทางสำเร็จนิพพาน ให้แก่พระสาวก ด้วยเหตุหลายร้อยอย่างพระผู้เป็นเจ้ากล่าวว่า นิพพานไม่เกิดด้วยเหตุ พระนาคเสนเฉลยว่า ขอถวายพระพร สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ได้ทรงบอกทางสำเร็จนิพพานแก่พวกสาวก ด้วยเหตุหลายร้อยอย่างจริง แต่ไม่ใช่ทรงบอกเหตุให้เกิดนิพพาน พระเจ้ามิลินตรัสแย้งอีกว่า ข้าแต่พระนาคเสนในข้อนี้เท่ากับโยมออกจากที่มืด เข้าไปสู่ที่มืด ออกจากป่าเข้าสู่ป่าอีก ออกจากที่รกเข้าสู่ที่รกอีก เพราะเหตุให้สำเร็จพระนิพพานมีอยู่ แต่เหตุให้เกิดนิพพานไม่มี ถ้าเหตุให้สำเร็จนิพพานมีอยู่ เหตุให้เกิดนิพพานก็ต้องมี เหมือนบิดามีอยู่ เหตุที่ให้เกิดบิดาก็ต้องมีอยู่ อาจารย์มีอยู่ เหตุที่ให้เกิดของอาจารย์นั้นก็ต้องมีอยู่ พืชมีอยู่ เหตุให้เกิดพืชนั้นก็ต้องมีอยู่ หรือเมื่อยอดแห่งต้นไม้มีอยู่ ตอนกลางและรากก็ต้องมี พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพรมหาราชะ นิพพานเป็นอนุปาทานียะ คือไม่เป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเหตุ พระเจ้ามิลินตรัสว่า ขอพระผู้เป็นเจ้าจงแสดงให้โยมเข้าใจ ว่าเหตุให้สำเร็จนิพพานมีอยู่ แต่เหตุให้เกิดนิพพานไม่มี ขอถวายพระพร ถ้าอย่างนั้นขอมหาบพิตรจงตั้งพระโสตลงสดับ อาตมาภาพจักแสดงถวาย คือบุรุษอาจจากที่นี้ไปถึงเขาหิมพานต์ได้ ตามกำลังปกติหรือ ได้พระผู้เป็นเจ้า ขอถวายพระพร บุรุษนั้นอาจนำภูเขาหิมพานต์มาไว้ในที่นี้ได้ ด้วยกำลังตามปกติหรือ ไม่อาจพระผู้เป็นเจ้า ขอถวายพระพร ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละ คือบุคคลอาจบอกทางสำเร็จนิพพานได้ แต่ไม่อาจบอกเหตุให้เกิดนิพพานได้ ขอถวายพระพร บุรุษอาจข้ามมหาสมุทรไปได้ด้วยเรือ ตามกำลังปกติไหม อาจได้พระผู้เป็นเจ้า ก็บุรุษนั้นอาจนำเอาฝั่งมหาสมุทรข้างโน้น มาตั้งไว้ข้างนี้ ด้วยกำลังตามปกติไหม ไม่อาจพระผู้เป็นเจ้า ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตร คือทางสำเร็จนิพพานนั้นอาจบอกได้ แต่ไม่อาจบอกเหตุให้เกิดนิพพานได้ เพราะนิพพานเป็นอสังขตธรรม ธรรมที่ไม่มีอะไรปรุงแต่ง พระเจ้ามิลินตรัสว่า ข้าแต่พระนาคเสน นิพพานเป็นอสังขตธรรม ไม่มีใครอาจบอกได้อย่างนั้นหรือ อย่างนั้นมหาบพิตร นิพพานเป็นอสังขตธรรม ไม่มีอะไรตกแต่งได้ ไม่มีอะไรกระทำได้ นิพพานเป็นของไม่ควรกล่าวว่า เกิดขึ้นแล้วหรือยังไม่เกิด หรือจักต้องเกิด ไม่ควรกล่าวว่าเป็นอดีตหรืออนาคตหรือปัจจุบัน ไม่ควรกล่าวว่าเป็นของต้องเห็นด้วยตา เป็นของต้องได้ยินด้วยหู รู้ด้วยจมูกลิ้นกายอย่างใดเลย พระเจ้ามิลินตรัสว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ถ้าเป็นอย่างนั้น นิพพานก็เป็นความไม่มีเป็นธรรมดา เราพูดได้ว่า นิพพานไม่มี อย่างนั้นสิ ขอถวายพระพร นิพพานเป็นของต้องรู้ด้วยใจ พระอริยสาวกผู้ปฏิบัติชอบแล้ว ย่อมได้เห็นนิพพานด้วยใจอันบริสุทธิ์ อันสงบ อันประณีต อันเที่ยงตรง อันไม่มีเครื่องกั้นกลาง อันไม่มีอามิตร ข้าแต่พระนาคเสน นิพพานนั้นเป็นเช่นไร ขอจงให้โยมเข้าใจด้วยคำอุปมา คือด้วยการเปรียบกับสิ่งที่มีอยู่รู้อยู่ตามธรรมดา ขอถวายพระพร ลมมีอยู่หรือ มีอยู่พระผู้เป็นเจ้า ถ้าอย่างนั้นขอมหาบพิตรจงแสดงลมให้อาตมาภาพเห็น ด้วยสีสันฐาน น้อยใหญ่ ยาวสั้น ไม่ได้พระผู้เป็นเจ้า เพราะไม่มีใครอาจจับต้องลมได้ แต่ว่าลมนั้นมีอยู่ ขอถวายพระพร ถ้าไม่อาจชี้ลมได้ ว่าลมมีสีสันฐาน เล็กใหญ่ยาวสั้นอย่างไร ลมก็ไม่มีนะสิ มีพระผู้เป็นเจ้า โยมรู้อยู่เต็มใจว่าลมมี แต่ไม่อาจแสดงลมให้เห็นได้ ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละมหาบพิตร นิพพานมีอยู่จริง แต่ว่าไม่มีใครอาจแสดงให้เห็นได้ ว่านิพพานมีสีสันฐาน เล็กใหญ่ยาวสั้นอย่างไร พระเจ้ามิลินตรัสว่า ข้าแต่พระนาคเสน โยมเข้าใจได้ดีตามข้ออุปมาแล้ว โยมยอมรับว่านิพพานมีจริง ปัญหาที่เก้า ถามถึงสิ่งที่เกิดจากกรรมและไม่เกิดจากกรรม พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสน อะไรเกิดด้วยกรรม เกิดด้วยเหตุ เกิดด้วยฤดู และอะไรไม่เกิดด้วยกรรม ไม่เกิดด้วยเหตุ ไม่เกิดด้วยฤดู พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร พวกสัตว์ที่มีจิตใจทั้งสิ้น เกิดด้วยกรรม ไฟกับพืชทั้งสิ้น เกิดด้วยเหตุ แผ่นดินภูเขา น้ำ ลม ทั้งสิ้น เกิดด้วยฤดู อากาศกับนิพพาน ไม่เกิดด้วยกรรม ไม่เกิดด้วยเหตุ ไม่เกิดด้วยฤดู นิพพานใครๆไม่ควรกล่าวว่าเกิดด้วยกรรมหรือเกิดด้วยเหตุเกิดด้วยฤดู และไม่ควรกล่าวว่าเป็นของเกิดอยู่แล้วหรือยังไม่เกิดหรือจักต้องเกิด ไม่ควรกล่าวว่าเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบัน ไม่ควรกล่าวว่าเป็นของต้องรู้แจ้งด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย นอกจากเป็นของที่รู้ด้วยใจเท่านั้น แต่พระอริยสาวก ผู้ปฏิบัติชอบแล้ว ย่อมเห็นนิพพานด้วยญาณอันบริสุทธิ์ พระเจ้ามิลินตรัสว่า ข้าแต่พระนาคเสน ปัญหาอันน่ายินดีพระผู้เป็นเจ้าได้แก้ไขดีแล้ว ทำให้โยมสิ้นสงสัยแล้ว พระผู้เป็นเจ้าได้ชื่อว่า มาถึงความเป็นผู้เยี่ยมในคณะสงฆ์อันประเสริฐแล้ว จบวรรคที่เจ็ด วรรคที่แปดปัญหาที่หนึ่ง ถามถึงความตายแห่งยักษ์ พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสน ยักษ์มีอยู่ในโลกหรือ ขอถวายพระพร มี ยักษ์จุติจากกำเนิดของยักษ์ไหม ขอถวายพระพร จุติ แต่เหตุไรเวลายักษ์ตายจึงไม่เห็นซากศพ ไม่ได้กลิ่นซากศพ ขอถวายพระพร ซากศพของยักษ์ที่ตายไปแล้วมีอยู่ แต่กลิ่นซากศพถูกลมพัดไปเสีย ด้วยว่าเวลายักษ์ตายแล้วนั้น ปรากฏว่าเป็นตั๊กแตนก็มี เป็นหนอนก็มี เป็นมดก็มี เป็นยุงก็มี เป็นงูก็มี เป็นแมงป่องก็มี เป็นตะขาบก็มี เป็นสัตว์เกิดจากฟองไข่ก็มี เป็นเนื้อป่าสัตว์ป่าก็มี พระเจ้ามิลินตรัสว่า ข้าแต่พระนาคเสน ผู้อื่นนอกจากผู้มีความรู้อย่างพระผู้เป็นเจ้า ย่อมแก้ปัญหาข้อนี้ไม่ได้ ปัญหาที่สองถามเรื่องไม่ทรงบัญญัติสิกขาบท พระเจ้ามิลินตรัสถามว่า ข้าแต่พระนาคเสนพวกอาจารย์ของพวกแพทย์บางกรมีอยู่เช่นนารทะหนึ่ง ธัมมันตริกะหนึ่งอังคีรสะหนึ่งกปิละหนึ่งกันทรติกามะหนึ่งอตุละหนึ่งบุพกจายนะหนึ่ง อาจารย์เหล่านั้นทั้งสิ้น รู้จักความเกิดขึ้นแห่งโรค ต้นเหตุแห่งโรค แดนเกิดแห่งโรค สมุฏฐานแห่งโรค กิริยาอาการแห่งโรค การรักษาโรค รักษาหายและไม่หายได้โดยเร็วพลันว่า ในร่างกายจักมีโรคเกิดขึ้นเท่านี้ รู้ได้อย่างรวดเร็ว เหมือนกับจับกลุ่มได้ แล้วม้วนไปตามลำดับฉะนั้น อาจารย์เหล่านั้นทั้งสิ้น ไม่ใช่พระสัพพัญญู ส่วนสมเด็จพระบรมครูเจ้า เป็นพระสัพพัญญู ทรงรู้อนาคตได้สิ้น ว่าในเรื่องนั้นจะต้องบัญญัติสิกขาบทเท่านั้น แต่เหตุใดจึงไม่ทรงบัญญัติสิกขาบทไว้ให้สิ้นเชิงทีเดียว ต่อเมื่อเกิดเรื่องขึ้นแล้ว มีพวกมนุษย์ติเตียนแล้ว จึงทรงบัญญัติสิกขาบท พระนาคเสนตอบว่า ขอถวายพระพร พระตถาคตเจ้าทรงทราบแล้วว่า ในสมัยนี้เมื่อมนุษย์เหล่านี้ติเตียน เราจักต้องบัญญัติสิกขาบท ร้อยห้าสิบ สิกขาบทกว่าๆ แต่ว่าพระตถาคตเจ้าทรงเล็งเห็นว่า ถ้าเราจักบัญญัติสิกขาบทไว้ให้ครบทีเดียว มหาชนก็จักร้อนใจ ว่าในศาสนานี้มีสิ่งที่จะต้องรักษาอยู่มาก เป็นการยากที่จะบรรพชาในศาสนาของพระสมณโคดม ถึงพวกอยากบรรพชา ก็จักไม่บรรพชา ทั้งจักไม่มีผู้เชื่อฟังถ้อยคำของเรา พวกที่ไม่เชื่อฟังถ้อยคำของเรา ก็จักไปเกิดในอบาย เมื่อเกิดเรื่องขึ้นแล้ว มีความเสียหายปรากฏขึ้นแล้ว เราจึงบัญญัติสิกขาบท องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นอย่างนี้ จึงไม่ทรงบัญญัติสิกขาบทไว้ล่วงหน้าทีเดียว ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสว่า อย่างนั้นพระนาคเสนเป็นอันพระตถาคตเจ้า ทรงเล็งเห็นเรื่องนี้ได้ดีแล้ว ถ้ามีผู้ได้ยินได้ฟัง ว่ามีสิ่งที่จะต้องรักษาในพระพุทธศาสนาอยู่มาก ก็จักสะดุ้งกลัว จักไม่มีผู้บรรพชา โยมยอมรับว่าถูกต้อง อย่างที่พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนา ปัญหาที่สาม ถามถึงมนทินแห่งดวงอาทิตย์ พระเจ้ามิลินตรัสถามต่อไปว่า ข้าแต่พระนาคเสน ดวงอาทิตย์นี้แผ่รัศมีแรงกล้าอยู่เป็นนิจ หรือว่าบางเวลาก็อ่อนไป ขอถวายพระพร ดวงอาทิตย์นี้แผ่รัศมีแรงกล้าอยู่ทุกเวลา ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ถ้าดวงอาทิตย์นี้แผ่รัศมีแรงกล้าอยู่ทุกเวลา เหตุไร บางเวลาจึงร้อนน้อย บางเวลาจึงร้อนมาก ขอถวายพระพร เหตุว่า ดวงอาทิตย์ถูกโรคสี่อย่าง ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งบีบคั้น จึงร้อนน้อยไป โรคสี่อย่างนั้นได้แก่ หมอกหนึ่ง ควันหนึ่ง เมฆหนึ่ง ราหูหนึ่ง พระเจ้ามิลินตรัสว่า น่าอัศจรรย์พระนาคเสน ถึงดวงอาทิตย์อันมีเดชกล้าก็ยังมีโรค ไม่ต้องพูดถึงสัตว์เหล่าอื่น การจำแนกปัญหานี้ ผู้อื่นนอกจากผู้มีความรู้ดังพระผู้เป็นเจ้าแล้ว ไม่อาจจำแนกได้วันนี้เวลาของรายการแบ่งปันเรื่องดีๆหมดลงแล้วนะคะ ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกายสุขใจ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ